ใครชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมก้าวจิรายุนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยพี่เคยเจอ
ทำไมฮะ
ก้าวเนี่ยสูงนี่ พี่เคยเจอตัวจริงอย่ามาอำพี่
ล่างย่อล่างย่อ
อำไง
อ่ะรักยอ
อ๋อนี่ตัดขาให้ข้อนี่เหรอ
ครับ
อยากให้สูงเท่าพี่เหรอ ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีเอ้ยเวทเอ้ย บอกเขาเถอะว่าเราชื่ออะไร
ฮะ สวัสดีครับผมชื่อเฟียสครับในเรื่องรับบทเป็นตีครับผม character ก็จะเป็นคนขี้น้อยใจฮะเป็นคนคิดมากแล้วก็เป็นคน
เป็นคนจริงจุงฮะ
จริงจังฮะตลกจังเลยนะครับเนี่ย
โอ้ตบมือ
ขำให้เขาหน่อยขำให้เขาหน่อย
เล่นก่อนนะ
อ่ะเฟียสเล่นเป็นตีนะครับนะฮะเป็นตี
ครับผมเจเจครับเล่นเป็นโอ๊ตครับผม
โอ้โหแฟนคลับมาเยอะเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ต
เดี๋ยวโอ๊ตเป็นยังไงโอ๊ตเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมของผม
โอ๊ตในเรื่องก็จะมี character แบบเป็นหนุ่มหล่อครับบ้านรวยอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบหัวโจกเวลาไปเที่ยวไหนโอ๊ตจะเป็นคนพาไปครับ
อ๋อโอ๊ตนำโอ๊ตนำแล้วชีวิตจริงอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อโอ๊ตนะครับนะฮะอ่ะคนต่อไปผ่าน